สวัสดีชาว GSHOCK by Gzap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ถึงแม้จะหายหน้าหายตาไปสักป๊าบนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าผมยังเล็งรุ่นใหม่ๆ รุ่นที่น่าสนใจเพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนนะครับ เมื่อไหร่ที่มีรุ่นที่น่าสนใจ เรากลับมาเจอกันตรงนี้แน่นอนนะครับ เอาล่ะวันนี้พิเศษมากจริงๆ เพราะมันคือ MTG ครับ ที่อยู่ในซีรีส์สีสันแบบสีรุ้งหรือ rainbow นั่นเอง ทุกซีรีส์ที่เป็นสีรุ้งออกมาเมื่อไหร่ปังเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะชมพร้อมกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้channel ของเราด้วยนะครับ ไลค์แชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆ แบบนี้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ผมกลับมาพร้อม MTG ตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น MTG ซีรีส์ที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์ในการทำของเขาเป็นสีลักษณะสีรุ้งอีกแล้วนะครับ ซึ่งมีคอนเซปต์การออกแบบมาจากเนบิวลานะครับ หรือว่าลำแสงจากกาแล็กซี่นะครับที่ทอดผ่านเมฆหมอกนะครับที่เป็นแก๊สระหว่างดวงดาวนะครับ นี่แบบนี้เลยผมขึ้นรูปให้ดูเห็นไหมฮะนี่แหละฮะก็จะได้สีสันแสงที่แตกต่างกัน เป็นการถ่ายทอดความสวยงามของกาแล็กซี่ครับนี่คือเนบิวลาเพราะฉะนั้นเรือนนี้ออกแบบจากคอนเซปต์นี้เลย จะสวยงามแค่ไหนเราต้องไปชมกันครับ ขออนุญาตฮะรุ่นนี้นะครับ base model นะครับเป็น base model MTG B3000 นะครับโดยภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า MTG B3000DN-1 นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันครับลักษณะของกล่องนะครับเป็น MTG สีดำแบบนี้เลยนะครับรอบๆนะครับตัวกล่องและตัวอักษรนะครับเป็นสกรีนสีดำเงาๆขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะครับ เปิดมานะครับจะเป็นกระดาษที่เป็นลักษณะของ ตัวคลุมกระดาษไขสีขาวๆนะครับ เปิดมาด้านในมี MTG ด้านนี้นะครับ จะเป็นคู่มือนะครับใบรับประกันต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย MTG ซีรีส์หลาย ๆ ตัวที่เป็นรุ่นท็อปๆเนี่ยนะครับเขาจะมีในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันในการตั้งค่าหมดแล้ว ซึ่งสะดวกง่ายดายมาก ๆ นะครับ ก็แทบจะไม่ได้ใช้คู่มือเลยว่างั้น <laughs> นะครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาชมกันข้างในครับว่าพระเอกเราเป็นยังไง เปิดมาด้านในครับเพื่อนๆนี่มี MTG ตรงด้านในเห็นไหมครับ แล้วก็ซองถุงผ้าด้านในครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ Casio G-Shock เนี่ยนะครับคอนเซปต์ในการออกแบบของเขาเนี่ยหลังๆเนี่ยนะครับเขาจะทำโดยการใช้คอนเซปต์รักโลกนะครับ ฉะนั้นวัสดุต่างๆ สามารถย่อยสลายได้ไม่ว่าจะเป็นกล่องนะครับหรือว่าตัวถุงผ้าหรือแม้กระทั่งวัสดุที่ใช้ทำนาฬิกาก็ตามแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ เอาง่ายๆว่าไม่เพิ่มภาวะโลกร้อนนั่นเองนะครับ นี่เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลยนะ อันนี้ผมชอบมากๆนะครับสกรีน GSHOCK MTG นะครับตรงถุงผ้าตรงนี้เลยนะครับ นี่น่ารักเลยฮะ คอนเซปต์การใช้วัสดุของเขาผมมองว่าดีมากๆนะครับณโลกณปัจจุบันนี้นะครับ นี่เอาละครับ ขออนุญาตวางถุงผ้าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดกล่องของเราลงมานะครับ เอาละเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆว่าเจ้า Nebula นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับ Limited Edition รุ่นนี้นะครับ นี่เพื่อนๆฮะ มาดูพระเอกของเรากันครับ เป็นไงฮะ ผมให้ดู First Impression ครับ ก็ต้องบอกว่าพอโดนแสงไฟนะครับโดนแสงโดนไฟเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรูปที่ผมขึ้นให้เห็นไหมฮะนี่คือแสงที่ส่องผ่านนะครับกลุ่มก้อนเมฆหมอกนะครับเนบิวราจาก Galaxy ถ่ายทอดความสวยงามมาผ่านหน้าเรือน MTGB 3000 ตัวนี้ครับ สังเกตนะครับตัวหน้าเรือนของเจ้าเนบิวราเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะสีสันเขาเนี่ยนะครับมีความเป็น rainbow มากๆเลยนะสีสันแบบรุ้งมากๆนะครับคอนเซปต์ชัดเจนมาดู base model อีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวนั้นแน่นอนครับตัวนี้ใช้ MTG เป็น base model นะครับ carbon core guard นะครับรองรับระบบบลูทูธเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วก็รหัสของเขานี่ฮะเป็น MTG B3000DN-1 ADR ครับผม เพราะงั้นใช้ base model นะครับ Master of G หรือว่า MTG เลยนะครับมาดูในเรื่องของดีไซน์กันครับเพื่อนๆฮะ ดีไซน์นะครับอยากให้เพื่อนๆดูที่ตัวเรือนนะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับตัวเรือนของเขานะครับมีคอนเซปต์ในการออกแบบอย่างที่ผมบอกว่านะครับเป็นการถ่ายทอดความสวยงามของ Galaxy นะครับผ่านกลุ่มเมฆหมอกเนบิวรานะครับที่ทำให้มันมีความสวยงามแล้วก็เป็น unique ในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่มากๆนะครับตัวหน้าเรือนนะครับถ่ายทอดผ่านสีสันที่เป็นสีน้ำเงินและสีม่วงเห็นไหมครับประกายสีน้ำเงินและม่วงเห็นไหมฮะตรงรอบๆผมให้ดูนะครับ นี่ฮะถ่ายทอดผ่านประกายสีน้ำเงินและสีม่วง นะครับแล้วก็รวมๆกับตัวสีสันด้านในหลากสีนะครับบริเวณหน้าปัดทำให้การถ่ายทอดสีสันตรงหน้าเรือนนั้นออกมาสวยงามลงตัวมากๆครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่โอ้โห ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าเห็นสีสันแล้ว นะครับเห็นไหมฮะตัวอักษร MTG ด้านในนะครับเป็นแสงส่องประกายออกมานะครับทะลุขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะแล้วตัวหน้าปัดหลากสีนะครับไม่ว่าจะเป็นประกายสีส้มสีเขียวนะครับสีม่วงสีทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามันฟุ้งประกายออกมาเหมือนแสงที่ส่องผ่านตัวเนบิวราจริงๆนะครับตรงขอบด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสี rose gold นะครับตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้เม็ดมะยมนะครับฝั่งทางด้านข้างตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับปุ่มรมดำนะครับแล้วก็ตรงข้อต่อตรงนี้ก็เป็นน็อตรมดำเช่นเดียวกัน นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับผมขออนุญาตถอดหมอนตรงนี้นะครับแม้กระทั่งหมอนนะเพื่อนๆนะเขาก็ใช้ผ้านะครับใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้นะ นี่ฮะผมว่าคอนเซปต์เขาดีมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ คอนเซปต์เขาดีมากนะครับคือเอาง่ายๆว่าไม่เป็นภาระต่อโลกด้วยนะฮะมันย่อยสลายได้นะครับนี่ฮะดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งผม กางออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่ Nebula MTGB 3000 DN-1 Limited Edition นะครับ มาดูที่สายครับเพื่อนๆครับ detail ที่สายของเขาก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอีกแล้วครับเพราะว่าจะมีประกายแสงนะครับที่เคลือบอยู่ในสายโพลีเทนแบบนิ่มนะครับก็ต้องบอกว่าวัสดุเนี่ยเป็นสายโพลีเทนแบบนิ่มนะครับที่สวมใส่ได้สบายนะครับและที่สำคัญที่สุดสายตัวนี้นะครับสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วยนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าทางคาซิโอเขาจะใช้วัสดุที่ไม่เป็นพิษภัยต่อโลกนั่นเองนะครับฉะนั้นเขาก็จะมีอายุของเขาที่สามารถย่อยสลายได้นะครับนี่เห็นไหมครับประกายเหมือนประกายที่อยู่ในกาแล็กซี่เลยนะเพื่อนๆนะครับเห็นไหมเป็นแสงวิบวับบริเวณสายของเขานะครับหลากสี เห็นไหมครับนี่สายยังสวยเลยเพื่อนๆนะครับมาดูฝั่งนี้ฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้เป็นประกายชัดเจนเห็นไหมครับ ตัดกับสีดำนะครับตรงข้อต่อที่ strap ตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดม่วงเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นประกายออกมาแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะครับเช่นเดียวกันกับตะขอบริเวณนี้ใช้โลหะที่เป็นสีน้ำเงินม่วงเช่นเดียวกัน นะครับด้านหลังนะครับ cover back แน่นอนนะครับเป็นซีรีส์ MTG ก็ต้องเป็น Triple G Receipt นะครับเห็นไหมครับที่เป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ กันกระแทกกันสั่นกันแรงเหวี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า Triple G Receipt นี่คือคงทนแข็งแรงมั่นคงมากๆนะครับด้านหลังสายยังเห็นรูปแบบของกลุ่มนะครับแสงที่ทอดผ่านเนบิวรานะครับที่ถ่ายทอดความสวยงามของกาแล็กซี่ออกมาเห็นไหมฮะด้านหลังสายตรงนี้ ผมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับทั้งตัวสายทั้งอะไรต่างๆและเพื่อนๆจะเห็นว่าโครงสร้างของ MTG นี่นะครับ B3000 Series เนี่ยเห็นไหมฮะการตัดในเรื่องของโลหะของเขาเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของเขาเรียกว่าโครงสร้างนะครับที่มีการตัดรูปแบบที่ซับซ้อนมากๆนะครับเพื่อให้ได้โครงสร้างที่ปกป้องตัวเรือนนะครับที่แข็งแรงนะครับที่สุดรวมถึงสังเกตครับเพื่อนๆครับเห็นด้านข้างไหมครับ MTG B3000 Series อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือเขามีความบางมากๆเพียง 12.1 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับเกิดจากการดีไซน์ที่เอาการผสมผสานในเรื่องของเรซินคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเบาของการใช้งานรวมถึงโลหะที่ครอบด้านนอกอีกทีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยนะครับนอกจากจะแข็งแรงแล้วมันมีความบางเบานะครับใส่ได้แบบสบายๆทั้งวันใส่ได้ทุกวันนะครับเขาค่อนข้างให้คอนเซปต์ของซีรีส์นี้เป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นมันบางมากครับและลดน้ำหนักของตัวเรือนนาฬิกาลงไปเยอะมากแต่ยังคงคอนเซปต์ความแข็งแรงตามดีไซน์ของ MTG ครับแล้วก็ตัว GSHOCK เองคือกันกระแทกกันแรงเหวี่ยงกันแรงสั่นสะเทือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงมากๆแน่นอนเพราะว่าตัวโครงสร้างเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผสมกับเรซินและครอบด้วยโลหะอีกทีนะครับเห็นไหมฮะ ตัวโครงสร้างโลหะเนี่ยจะ cover ในส่วนของตัวปุ่มเม็ดมะยมด้วย นี่เห็นไหมครับเอาละครับผมขออนุญาตขึ้นข้อให้ดูตรงนี้นะครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆครับ สวยไหมครับ เวลาขึ้นข้อนะครับ เวลาเอียงโดนแสงนะผมบอกเลย จินตนาการว่าเวลาใส่อยู่ข้างนอกครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะใส่เที่ยวใส่ทำงานนะครับ หรือใส่ไปออกเดท หรือจะใส่ยังไงก็ตามแต่นะ เวลามันอยู่บนข้อมือผมบอกเลยว่าเด่นมากครับ แต่ไม่ได้เด่นแบบ คือสีมันไม่ได้ออกแบบวีดวายขนาดนั้นนะ สีไม่ได้จ้าขนาดนั้น แต่สีคือมันดูมีความโดดเด่นในตัวของมัน คือดู luxury ครับ ดูสวย luxury มากๆนะครับ ดูสวย luxury มากๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เวลาโดนแสงเนี่ยเล่นแสงดีมากๆเลยนะครับเนบูราตัวนี้นะครับ หน้าเรือนขนาดกำลังดีเลยครับเพื่อนๆฮะ ที่สำคัญนะครับ มีน้ำหนักที่เบามากเวลาผมใส่ที่ข้อมือนะครับ สัมผัสได้ถึงความเบาของตัวเรือนเขาเลยนะครับ นี่ฮะหน้าเรือนน้ำหนักเป็นไงครับกำลังเหมาะเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันของเขานิดนึงนะเพื่อนๆนะ Nebula Limited Edition ตัวนี้เนี่ยหรือ MTG ตัวนี้เนี่ยนะครับฟังก์ชันของเขาแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยรองรับระบบบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน Casio Watch ตรงนี้ได้เลยนะครับในการที่จะตั้งค่าต่างๆ รวมถึงเข้าไปดูคู่มือต่างๆนะครับเวลาใช้งานนะครับก็สามารถเข้าผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลย ซึ่งดีมากๆนะครับรองรับทุกรุ่นของ Casio GSHOCK ที่รองรับสมาร์ทโฟนเลย หรือว่ามีระบบบลูทูธเลยดีมากๆนะครับรวมถึงรุ่นต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูคู่มือได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนี่ข้อดีของเขานะครับที่สำคัญที่สุดตัวนี้โหมดในเรื่องของการทำงานก็ให้มาอย่างครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโหมด Alarm Timer นะครับตั้งเวลาเดินหน้าถอยหลังดูเวลาโลกได้นะครับรวมถึงตั้งปลุกได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ให้มาอย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องของระบบการทำงานนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบแบตเตอรี่ทับโซล่านะครับหรือชาร์จพลังงานด้วยระบบแสงโดนแสงไฟแสงอาทิตย์ชาร์จได้ขึ้นอยู่กับความเข้มของแสงนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยนั่นคือข้อดีของระบบโซล่าครับดีมากๆใช่ไหมครับเพื่อนๆฮะฉะนั้นเวลาเราใช้งานไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยๆอันนี้คือข้อดีเลยนะครับกับการใช้นาฬิการะบบโซล่านะครับนานๆ5ปี10ปีครับและที่สำคัญถ้าเสื่อมเปลี่ยนได้นะครับระบบโซล่าหรือว่าแบตเตอรี่โซล่านะครับที่สำคัญที่สุดกระจกตัวนี้นะครับสเปคเป็น sapphire crystal นะครับที่เคลือบนะครับในเรื่องของการกันแสงสะท้อนมาแล้วนะครับฉะนั้นก็แข็งแรงกันรอยขีดข่วนแล้วก็เวลาโดนแสงสะท้อนสู้แสงได้นี่เป็นไงครับตัวเคสรอบๆบริเวณนี้นะครับเคลือบไอออนนะครับแล้วก็ผ่านการขัดเงามาหลายรอบมากๆกว่าจะได้ texture ที่สวยงามแล้วก็มีมิติขนาดนี้นะครับนี่ เอาละครับมาสนนราคากันนิดนึงครับเพื่อนๆนะครับหลังจากเห็นดีไซน์ที่สวยงามขนาดนี้แล้วนะครับราคาของเจ้า MTG B3000DN-1 หรือ Nebula Limited Edition นะครับเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับเอาง่ายๆว่า 40,000 ถึง 50,000 ไม่เกินนะครับอยู่ประมาณนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 40,000 กว่าขึ้นอยู่กับช่วงนั้นด้วยนะครับเพราะว่าเป็น Limited แบบนี้เพราะฉะนั้น Demand Supply ครับราคามีขึ้นลงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าเริ่มหายากหรือว่าของเริ่มหายากราคาย่อม ขึ้นแน่นอนครับ นั่นเป็นกลไกปกติของตลาดเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็มาแนะนำครับให้รายละเอียด detail กับเพื่อนๆ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเจอตัวจริงเจ้านี่นะครับ หรือว่า MTG B3000 Nebula นะครับ ฉายาเขาคือลำแสงกาแล็กซี่นะ <laughs> นะครับ ที่ถ่ายทอดความสวยงามของกาแล็กซี่นะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ข้อมูลแล้วนะครับ สนใจอยากจะนำไปใช้งานหรือว่าซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันก็ไปหาของกันได้หรือสอบถามเข้ามาผ่าน channel ของเราก็ได้นะครับ Gzap นะครับยินดีให้คำแนะนำก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับ ส่วนใครจะตัดสินใจอย่างไรก็เอาข้อมูลจาก channel ของเราไปตัดสินใจได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะจากลากันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในครั้งหน้าครับ แล้วพบกันใหม่กับ GSHOCK by Gzap ครับผม ขอบคุณครับ